ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม The Handler of Dragons ครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมก็นี้จะเป็นเกมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ของทาง Golden Egg Studio นะครับ เขาก็ส่งเกมมาให้ผมเล่นฟรีอีกแล้วนะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยครับ ทาง Golden Egg Studio นะ ก็เท่าที่ผมไปอ่านมานะ เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนว อาร์ พี จี นะ คำอธิบายของเกมเนี่ยเขาก็บอกว่าเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนักรบนะครับ คนหนึ่งนะ ในยุคที่มันมีมังกรนะครับ แล้วตัวเราเนี่ยมีพลังวิเศษนะ สามารถสื่อสารกับมังกรได้ด้วยนะครับ ก็น่าตื่นตาตื่นใจมากนะเกมนี้ครับ ภาพสวยด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันเลยครับ The Handler of Dragons นะ กด New Game ไปเลยครับ มาแล้วครับคุณผู้ชม ก็อันนี้จะเป็นตัวเราใช่ไหม ขอดูโฉมหน้าหน่อยซิ เหมือนจะเป็นโจรมั้ยเนี่ย ไหนบอกเป็นนักรบไง ก็อาจจะเป็นนักรบแหละ แต่แต่งตัวแปลกๆนะ กด control นั่งได้ คลิกซ้ายนี่จะเป็นโจมตีครับ คลิกขวากันใช่ปะ ประมาณนี้ แล้วก็กดตัว H เนี่ยจะเป็น อ๋อ ดูปุ่มนะ มี skill ด้วยเหรอ โอ้โห ระบบมันเยอะอยู่นะเนี่ย มีระบบ craft ด้วยครับ craft กด E เหรอ ก็ถือว่าภาพสวยใช้ได้เลยนะ ตรงนี้มีคนรับ
George,
quest ครับ
can you look for our boy?
เขาบอกว่าจอร์จช่วยฉันตามหาเด็กผู้ชายหน่อยได้ไหม อ๋อ น่าจะเป็นภรรยาเรานะครับคนนี้ ส่วนคนที่เขาให้เราไปตามหาเนี่ยน่าจะเป็นลูกชายนะ อืม เขาก็จะมีตัวเลือกให้เราสามข้อนะ ก็ผมจะเลือกข้อสามแล้วกันนะ คุณเป็นห่วงมากเกินไปแล้วนะ แต่ว่าฉันจะไปดูให้แล้วกันนะ คุณจะได้ไม่กังวลอะไรประมาณนั้น เป็นไง เป็นสามีที่ดีครับ ก็ quest เริ่มแล้วนะ เราจะต้องไปตามหาลูกชายนะครับ ซึ่งไปเล่นที่ไหนก็ไม่รู้ อ๋อ ตรงนู้นเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีขวานด้วย บอกว่าเราสามารถใส่ขวานได้นะครับ กด I นี่จะเป็นช่องเก็บของ โอเคครับ แล้วก็คลิกขวาใส่เลยครับ กดอะไรหยิบอาวุธอ่ะ อ๋อ กด B ครับ B ควักอาวุธออกมาครับ มีหมาป่าครับ ปึ๊บ หมาป่า โอ้ยโอ้ยโดน โดน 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 หมาป่าแหละครับ อีกทีนึง โอ้โห ล่วง เราอะเกือบล่วง ถ้าวิ่งนี่มันตลกดีนะ เดี๋ยวเก็บอาวุธก่อนครับ นี่ไงเจอแล้วใช่ไหมลูกชายครับ
You found me, thank you, that was close.
ปลอดภัยแล้วหนู กลับไปหาแม่เลย แม่เป็นห่วงหรือเปล่า กลัวเราจะดุนะ ไม่เป็นไรครับ เหมือนขาจะเจ็บด้วยนะเนี่ย มา พ่อจะพากลับบ้านนะจ๊ะ ปึ๊บ วิ่งทันเปล่า อ๋อวิ่งไม่ทันหรอกเพราะว่าขาเขาเจ็บนะไปเร็วลูกแม่เป็นห่วง ก็ภรรยานะเขาถามเราว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับก็จะมีสองตัวเลือกนะก็ตัวเลือกแรกเนี่ยเขาจะบอกว่าฉันเจอเขาเนี่ยโดนล้อมรอบด้วยหมาป่านะแล้วก็อันที่สองนี่ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเหมือนไปโบยความผิดให้ภรรยานะครับจะเลือกข้อหนึ่งไปแล้วกันครับ โอเคเรียบร้อย quest แรกใช่ไหมเสร็จแล้วใช่ไหม วันนี้จะเป็นบ้านเราใช่ป่ะครับ แล้วก็มีสวนทานตะวันด้วยนะ ก็ภาพก็สวยใช้ได้ครับ เราเข้าบ้านได้ไหมเนี่ยเหมือนบ้านนี้จะเปิดไม่ได้ด้วยฮะก็ quest ต่อมาเนี่ยเขาให้เราพาลูกชายนะครับไปตรงโน้นนะนะไปที่ campsite ครับ ตอนนี้เรามีขวานหนึ่งอันนะ มาลูก แล้วลูกเราก็ยังขากระเพกอยู่นะ ต้องให้อุ้มไหม มาตรงนี้ครับตรงนี้จะเป็น campsite นะ ก็ช่วยกันกางเต็นท์หน่อย ก็ภรรยาเนี่ยเขาบอกให้เราเนี่ยใช้เวลากับลูกให้มากขึ้นนะนะ แล้วก็ตอนนี้ครับมีหมีมาแล้วครับ แล้วหมีนายจะมายุ่งทำไมเนี่ยนายไม่ใช่ครอบครัวเรานะมาครับปึ๊บ มันกดอะไรดอทอะ นี่คือให้เราสู้เหรอโอ้โหโดนครับโดนครับโดนหมีครับ เรากันได้ปะ อ๋อเรากันได้ครับแต่ว่าอืมก็ยังตีเข้านะหมีปึ๊บ ปึ๊บ ล่วงครับหมีครับ นอนตูดโด่งไปซะ แล้วศพหมีก็หายไปเลยแหละ ก็ภารกิจของเราเรียบร้อยแล้วครับตั้งแคมป์แล้วนะแล้วก็จัดการเจ้าหมีนะครับ เฮ้ยตรงนู้น เหมือนมันจะเป็นปราสาทหรือเปล่าครับนั่นนะ ก็ไปพาลูกกลับบ้านอีกแล้ว กลับบ้านกันดีกว่า ก็ที่เราเก็บของมาเนี่ยมันคืออะไรบ้างก็ไม่รู้นะ ของ quest นะครับโอเค quest มันขึ้นมาตรงโน้นครับให้เราวิ่งไปนะสามสิบกว่าเมตร มา ลูกกับภรรยาเรามารอแล้วนะครับตรงนี้ เดินทางกันต่อเลยครับ โอเคเหมือนจะเข้ามาในถ้ำหรือเปล่า อ้าวมันเป็นประตูเข้ามาในถ้ำเหรอ ตรงนี้มีคบเพลิงอยู่ครับไหนดูดิ ก็เก็บคบเพลิงมาแล้วนะในนี้จะเป็นโอ้โห คือพื้นมันแวววาวมากเลยนะ เป็นถ้ำนะแต่ว่ามีเหมือนจะมีน้ำตกด้วยเฮ้ย นั้นตัวอะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นมดหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหทำไมตัวใหญ่งั้นนะมาแล้ว นายเอากับเราอ่ะมด มดยักษ์ครับคุณผู้ชม อุ้ยติดพิษด้วย แต่ว่าไม่ค่อยเก่งอะนะอืม แต่เมื่อกี้เหมือนจะโดนพิษนะ ทางด้านนี้ก็จะมีทางไปต่อด้วยนะ เดี๋ยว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 มันมีหนามครับ ไม่ใช่ทางไปต่อครับ งั้นน่าจะต้องเป็นทางโน้นนะอืม ก็ไปกันเลยครับ วิ่งผ่านถ้ำเข้าไปครับ ก็ทาง Golden Egg Studio เนี่ยเขาก็เป็นเขาเรียกว่าสตูดิโอเล็กๆกันนะอืมก็อาจจะมีไม่กี่เกมนะครับ แต่ว่าก็เขาส่งเกมฟรีมาให้ผมในเกมนี้เป็นเกมที่สองแล้วนะโอ้โหแมงมุม แมงมุมยักษ์ครับ มาดิครับ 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 อีกทีนึง อีกทีนึงล่วงครับ คือพิษมันแรงอยู่นะทำเป็นเล่น มีอะไรให้เก็บไหม ตรงนี้ ตรงนี้เข้าไม่ได้ครับ ก็ไปต่อกันเลยครับ เราเข้ามาในถ้ำลึกเลย เอ้ยเอ้ยเสียงอะไรครับ เสียงอะไรครับ ได้ยินเสียงไหมครับ น่าจะเป็นเสียงมังกรนะคุณผู้ชมเหมือนจะอยู่ข้างบนนู้นนะ เอาละสิ ก็ไม่กลัวแล้วล่ะ มาขนาดนี้ก็ต้องบวกแล้วครับ นี่ครับ เราเจอมังกรแล้วคุณผู้ชม เป็นคนดีหรือเปล่ามังกรตัวนี้ ก็เราสามารถคุยกับเขาได้นะ เหมือนเขาจะเป็นมิตรนะ เราก็ตอบไปว่าเราจะช่วยเขาดีกว่านะ จะได้เป็นพวกกันนะอืม แล้วก็ตอนนี้นะเราปลดล็อก skill ใหม่แล้วครับคุณผู้ชม เป็น skill น้ำแข็งปะ ไหนดู skill หน่อยซิ นี่ครับก็จะมี skill นะหลายสายเลยนะ ผมว่าเอา skill ตีแรงก่อนเลยครับ เพราะว่าตีมอนเนี่ยรู้สึกจะหลายทีมากเลยนะ เอาไปเลย up ไปเลยครับ แล้วก็มีอะไรอีกอะอันนี้เป็น skill สายไฟนะ แล้วก็ skill สายน้ำแข็งนะครับ ซึ่งเราปลดล็อกแล้วด้วยนะ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นเพิ่มเลือดครับคุณผู้ชม เฮ้ย เอานี้แหละ น่าจะของดี ตอนนี้เราจะต้องไปตรงโน้นครับ เอ มันคือทางไหนก็ไม่รู้นะคุณผู้ชม ก็ไม่รู้มั่วๆ เมื่อกี้เรามีที่เพิ่มเลือดใช่ปะ ไปกันต่อ ตรงนี้มีของเต็มเลยครับคุณผู้ชม ก็เก็บให้หมดเลยครับ มีดาบใหม่ด้วยนะ ของดีนะเนี่ย ทางตันเหรอ อ๋อ เป็นทางให้เรามาเก็บดาบนี่เอง ไปกันต่อ เก็บดาบก่อน เดี๋ยวก็ เออมันไปทางไหนก็ไม่รู้แฮะ ต้องโดดลงนี่เลยป่ะ เดี๋ยวเอาคบเพลิงมาเซ มืดตื่นเลยนะตรงนี้ ไปตรงไหน น่าจะต้องเลี้ยวซ้ายหรือเปล่า ถ้าเราโดดลงไปเนี่ย อืม มันจะขาหักไหม ก็คงไม่หรอกมั้ง ก็โดดลงเลยกันนะ โอเคครับ คุณผู้ชมเกือบตายครับ เดี๋ยวฮิวเลือดก่อนครับ ตกเข่าได้ด้วย แล้วก็ไม่บอก อ๋อ นี่ไง มีทางไปครับ นี่ครับ คุณผู้ชม เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ตรงนี้เราเก็บคบเพลิงไปเลยนะ คือพื้นมันแวววาวมากเลยนะ แวววาวเกินไป ไปทางนี้ มีกล่องอะไรด้วย หีบสมบัติใช่ไหม อุ้ยมีของเต็มเลยครับ ก็จะมีแหวนนะ มีสร้อยด้วย มีหมวกด้วยนะ แล้วก็มีเลือดด้วยครับ ก็จะเป็นหมวกเก่านะ แต่ว่าใส่ไม่ได้ครับ เขาบอกว่าให้เราเอาไปขายได้นะ อันนี้จะเป็นแหวนนะ ก็ใส่แล้วเนี่ยจะเพิ่มค่าประสบการณ์ใส่ไปครับ สร้อยนะจะเพิ่มอัตราการติดคีสองเปอร์เซ็นต์ครับ จัดไปครับ นี่จะเป็นของ quest แล้วนะ แล้วก็เลือดนี่เราเอาไปเก็บไว้ครับ โอเค แล้วก็เรามี skill point อยู่สี่นะคุณผู้ชม ผมก็จะอัพตีเร็ว skill หมดแล้วตอนนี้ ตรงนี้ทางตันนะ quest มันไปขึ้นอยู่ตรงโน้นนะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเมตร ผมไม่รู้ว่ามันคือทางไหนนะ ไม่รู้ ไปมั่วๆแล้วกัน ทางนี้ตันปะ อ๋อ ทางนี้ก็ตันแฮะ เดี๋ยวนะ ตัวอะไรครับนั่น นายคือตัวอะไรครับ นายจะเอากับเราใช่ปะ มาดิครับ ตอนนี้เลือดเต็มอยู่ยังห้าวได้ครับ มาดิครับ โอ๊ย โอ๊ย โอ้โอ้โดน โดน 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 เหมือนจะเป็นโกเลมป่ะเนี่ย โอ้ย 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 ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น เราจะรอมันตบครับ ปึ๊บ วืด ล่วงครับ มีของด้วย น่าจะเป็นลูกตุ้มนะ ของโชว์นะครับ ไหนดูดิ แต่ว่ามันตีเบามากเลยนะ ดาบเราแรงกว่าครับ ก็ดาบเรานี่สุดยอดแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะใช้ดาบยาวไปก่อน ตรงนี้มืดๆ เอาคบเพลิงมา เราต้องขึ้นไปทำอะไรเนี่ย เย้ย มด มดอ่ะ สู้กันแบบมืดๆนี่แหละ มา มาดิครับ อุ้ยติดพิษอีกแล้ว ติดพิษอีกแล้ว อืม เกือบไป มืดตื่อเลยแฮะ ทางนี้เรารอดมาได้ด้วย ก็เกมภาพมันก็สวยใช้ได้ เอ้ย เอาอีกแล้วเหรอ กำลังจะชมเกมภาพสวย เอาอีกแล้วเหรอ มาดิครับ อีกทีนึง ล่วงครับ ตรงนี้มันเป็นถ้ำมดนะเนี่ย เนี่ยเต็มเลยครับ มาอีกแล้ว รอมันตีปุ๊บ แล้วหลบครับ จ้วงครับ แต่ว่าเหมือนเราจะตีช้าไปหน่อยวะเนี่ย อีกทีนึง โอ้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 จะตายแล้ว กินยาก่อน กินยาก่อน โอเค ยาเพิ่มเลือดเนี่ยมันค่อยๆเพิ่มด้วยนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องแบบกินแล้วรอให้มันเพิ่มนะ อื้อหือ เกือบด้อง เราจะไปคุยกับ คุณมังกรกันดีกว่าครับ ก็ quest เราน่าจะเสร็จแล้วครับ มาคุยกันสิ คุยกันหน่อยนะ ก็พอเขาได้ของจากเราแล้วเขาก็ไปแล้วเหรอ อย่าทิ้งกันสิเพื่อน แล้วนายทิ้งเราไว้ในเนี้ยเหรอ โอ้โห บินเร็วซะด้วยครับ โอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับเกม The Handler of Dragons นะ ใน part นี้เนี่ยก็จะจบไว้เท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ part หน้านะครับผม ครับเพื่อนๆอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย